สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้จะกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้นะเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของรวมทีมที่ดีที่สุดของ On Field ดี พี เอส ครับ หรือว่า Main ดี พี เอส นั่นเอง ซึ่งก็ด้วยความที่ว่า Main ดี พี เอส เนี่ยมันเป็นคำที่ มีหลายความหมายเกินนะครับ บางคนเนี่ยก็ใช้ในความหมายว่า Main ดี พี เอส เนี่ยคือตัวละครที่ทำ damage ได้ดีที่สุดในทีม ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยบางครั้งอย่างเช่นในทีม Aggravate ของ Alhaitham อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวของชิโนบุเนี่ยบางทีเขาทำ damage ได้เยอะกว่า Alhaitham ก็มีครับ หรืออย่างทีม Nation ที่เซียงหลิงทำ damage ได้ดีกว่า แล้วก็เลยอาจจะเรียกเซียงหลิงกับชิโนบุว่าเป็น Main ดี พี เอส ในตีนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเรื่องของคำว่า Main ดี พี เอส เนี่ยมันเลยเป็นคำที่แยกยากนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยผมเลยใช้คำว่า On Field ดี พี เอส แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็จะมีแต่ตัว damage หลักที่ออกมายืนตีอยู่ในสนามนะครับ อย่างเช่นพวก Childe Klee Keqing Diluc อะไรก็ว่าไปเนาะซึ่งทั้งหมดเนี่ยในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบหก ตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคลิปที่รวบรวมข้อมูลนานมาก รวบรวมแบบเป็นวันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกดไลค์กด sub คลิปนี้ให้หายเหนื่อยกันสักนิดหนึ่งครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะ คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะอยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกินแต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อนงั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับนี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกมเล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ยแปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับและแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลดผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ โอเค ผมขอเริ่มจากตัวละครที่เก่าที่สุดไปจนถึงตัวละครใหม่ที่สุดนะครับ เราเรียงอย่างนี้เลยเนาะ ซึ่งผมจะให้เวลาประมาณตัวละ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที แล้วเริ่มจากในส่วนของ Amber ก่อนเลยครับ ทีมที่ดีที่สุดเดี๋ยวผมขอยกให้กับในส่วนของทีมเมลของ Amber ครับ อย่างทีมซูโครส Furina เดีโอนาโดยทีมนี้เนี่ยก็คือมีครบเครื่องเลยครับ อย่างตัวของซูโครสและเดีโอนาที่เป็นตัวละครแจกชำนาญธาตุได้แถม Furina เนี่ยก็เป็นตัวละคร buff อีกนะครับผมนะ ซึ่งทีมนี้ก็คือมีครบอ่ะคุณมีโล่ มี heal มี buff มีตัวแปะธาตุ คือบอกได้เลยว่าเป็นทีมที่ครบเครื่องมากๆนะครับ และน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของ Amber แล้วด้วย ต่อมาคือตัวของ Razor ครับผมนะ Razor เนี่ยเป็นตัวละครที่พูดตามตรงคือมีหลายทีมที่เล่นได้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม Overload Aggravate Hyperbloom damage กายภาพคือเขาเล่นได้หมดนะครับ แต่ว่าทีมที่ผมมองว่าเล่นแล้วมันแล้วก็แรงมากๆเนี่ยคือในส่วนของทีม Furina ไปซูและก็ Nahida ครับ โดยในทีมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวของ Furina ที่ buff นะแล้วก็เราเอาไปซูมา heal นะครับตัวของ Furina เนี่ยจะได้ buff เต็มนะแล้วก็ Nahida เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แปะไม้แล้วก็แจกชำนาญธาตุได้ด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้ก็เลยจะครบเครื่องมากๆนะครับเป็นทีม Hyperbloom ที่ดีมากๆของ Razor เลย แต่ว่าทีมนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ติดอ่า Hyperbloom ทุกฮิตนะครับเพราะว่า Furina เนี่ยเป็นตัวละครที่แปะน้ำช้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย Razor ในทีมนี้จะเรียกว่าทีม Hyperbloom ได้ก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นทีมที่มีทั้ง Aggravate แล้วก็ Hyperbloom เราอาจจะต้องเรียกว่าเป็นทีม Transformative Reaction ละมั้งครับ ก็คือประมาณว่าเป็นทีมที่ทำปฏิกิริยาได้หลายปฏิกิริยาพร้อมกันเนาะ ตัวถัดมาคือ Ningguang ครับ ประกอบไปด้วยในส่วนของ Xilonen เบนเน็ตแล้วก็ Furina ครับ โดยทีมนี้เนี่ยก็คือมีครบเหมือนเดิมครับ มีตัว heal ถึง สอง ตัวอย่าง Xilonen และเบนเน็ตแล้วก็แน่นอนว่าทุกตัวในนี้เนี่ยเป็นตัว buff หมดเลยครับทำให้ Ningguang เนี่ยทำ damage ออกมาได้แรงมากๆ ในส่วนของ Noelle เองครับก็มีตัวของ Xilonen ประกอบอยู่ในทีมด้วยครับ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเรามีแค่ Xilonen เนี่ยแล้วเราจะ heal ให้ Furina ได้เต็มหลอดได้ยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามัน heal ได้เนาะเพราะว่า Noelle เนี่ยก็เป็นตัวละครที่สามารถ heal คนอื่นในทีมได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของทีมนี้เนี่ยก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของการ heal เลือดนะครับเพราะว่า Noelle มัน heal เพื่อนได้นะ ตัวถัดมาครับผมกับ Diluc ครับ Diluc เนี่ยบอกได้เลยว่าตั้งแต่เซียนหยุนเข้ามาเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ peak มากๆนะครับบอกว่ากลับจากหน้าตีนเป็นหลังมือเลยทีเดียวเชียวนะครับก็คือปกติจากที่อยู่ tier A tier B ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่ tier S เลยก็ว่าได้ครับเมื่อคุณใส่ทีมนี้อย่างทีมของเซียนหยุน Furina เบนเน็ตครับบอกได้เลยว่าทีมนี้ Diluc ทุ่มกันหลักแสนเลยครับผมแต่บางคนเนี่ยอาจจะประยุกต์ใช้ไปเล่นละลายได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เอาเบนเน็ตไปลงอีกห้องหนึ่งเนาะเราก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของช่องเบนเน็ตเนี่ยเป็นตัวละครแปะน้ำแข็งนะครับผมนะ ถัดมาคือตัวของ Keqing ครับผมนะสำหรับ Keqing ครับทีมที่ดีที่สุดของนางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของ Nahida Xilonen แล้วก็ฟิชนะครับก็คือเรามีตัวของ Nahida มา buff ชำนาญธาตุมี Xilonen มา buff โบนัสธาตุและก็ลดต้านทานธาตุด้วยนะครับแล้วก็ฟิชเนี่ยออกมาช่วยทำ damage ด้วย ซึ่งทีมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับผมนะคืออาจจะเรียกว่าเปลี่ยน Keqing ที่ดูเบาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดูแรงขึ้นไปได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าไม่รู้ว่า damage ส่วนใหญ่มาจาก Keqing หรือฟิชกันแน่นะต่อมาคือในส่วนของ Klee ครับผมนะตัวของ Klee เนี่ยผมเชียร์เป็นทีมเอ่อเบอร์เจียนนะครับผมนะเพราะว่าทีมทั่วไปของ Klee เนี่ยนางไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมนะผมก็เลยจะแนะนำเป็นในส่วนของทีม Furina Nahida แล้วก็โคโคมินะครับซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นโคโคมิเนี่ยเพราะว่า Furina มันแปะน้ำไม่ทันนั่นเองนะก็เลยต้องเอาโคโคมิมาช่วย heal ด้วยนะครับเพราะว่าทีมเบอร์เจียนก็ตามชื่อครับมันระเบิดมะเฟืองครับผมนะเลือดเราเองก็ลดด้วยดังนั้นโคโคมิก็เลยเป็น choice ที่ดีที่สุดของทีมนี้แล้วนะครับและต่อมาคือชายครับผมว่าแน่นอนนะว่ามันก็ต้องเป็นทีม nation ชายอยู่แล้วครับอย่างทีม Kazuha เบนเนตเซียงหลิงและชายนั่นเอง ซึ่งก็ยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับตัวของชายนะก็ต้องรอกันดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครที่จะมา buff ชายให้แรงกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับถัดมาคือในส่วนของ Ganyu นะครับผมนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวของ Ganyu ก็มีทีมให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในส่วนของทีมที่ผมมองว่าดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทีม Ganyu เบนเนตเซียงหลิงและ Xilonen นะครับซึ่งเราอาจจะจำเป็นต้องเปิด Xilonen ซี หนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะยืนให้ Ganyu ยิงสบายๆเนาะเพราะว่าในทีม Ganyu ของทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น Xilonen ซี ศูนย์ เนี่ยเขาจะไม่มีการกระเด็นเลยนะครับผมนะก็จะทำให้ Ganyu เนี่ยมาเล่นยากมาก แต่ว่าบอกได้เลยว่าทีมนี้แรงมากๆจริงๆครับผมนะต่อมานี่คือในส่วนของทีมที่ดีที่สุดของเซียวกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องมีเซียนหยุนฟารุซันและ Furina ครับประกอบอยู่ด้วยกันทำให้เซียวในทีมนี้เนี่ยสามารถโดดทุ่มกันแสนสองแสนได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับถัดมาคือในส่วนของ Hu Tao ครับที่ทีมปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อน ซึ่งก็คล้ายกันกับตัวของเซียวเลยครับประกอบไปด้วยตัวของ Furina เซียนหยุนแต่ว่าอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Xilonen นะครับเพราะว่า Xilonen เนี่ยสามารถ buff ธาตุไฟได้เนาะมันไม่เหมือนกับ Kazuha ที่ buff ให้หูเต๋ายากนะครับเพราะว่าหูเต๋าเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดคุณแปะไฟเนี่ยคือ cooldown skill ธาตุเขานานมากนะครับการใช้ Kazuha เนี่ยมันเลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าการใช้ Xilonen เนี่ยมัน buff โดยที่ไม่สนว่าคุณแปะธาตุหรือเปล่านะครับผมนะแต่ก็อาจจะต้องยอมเสียสละในเรื่องของเอ่อ flag ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวของ flag ฮีโร่เนี่ยเขาจำเป็นต้องทำปฏิกิริยาธาตุนะครับผมนะถึงจะสามารถ buff โบนัสธาตุได้ดังนั้นเนี่ยตัวของ Xilonen ในตี้นี้เนี่ยก็เลยจะไม่ได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นนะครับอาจจะเออถ้าเกิดไปเพิ่มโบนัสธาตุเนี่ยก็น่าจะไปเพิ่มโบนัสธาตุธาตุน้ำให้กับ Furina อะไรอย่างนี้เนาะแต่ยังไงทีมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ขาดโบนัส damage อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีโบนัส damage ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากในส่วนของ ulti Furina เนาะถัดมาในส่วนของ Yanfei ครับผมนะ Yanfei ก็มีทีมที่เอ่อบอกได้เลยว่า damage ส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้มาจาก Yanfei นะครับผมนะประกอบไปด้วยในส่วนของทีม Xilonen เย่หลานแล้วก็ Furina นะครับซึ่ง damage ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมาจากเย่หลาน Furina อย่างแน่นอนนะผมนะ Yanfei เป็นเหมือนตัวแค่มาทำแบบว่า action ตีปกติให้ตัวของเย่หลานมาทำงานแค่นั้นเองก็ว่าได้นะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยคือสามารถจบ Abyss ได้เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันจบได้ตั้งแต่ไม่มี Yanfei แล้วนะครับผมถัดมาคือในส่วนของทีมยูล่ากันบ้างครับทีมที่ดีที่สุดของยูล่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Raiden มิกะ Furina นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยแรงมากๆแต่แลกมากับการที่เสี่ยงตายสุดๆเนื่องจากทีมนี้เนี่ยตัวละครที่ heal ได้มีแค่มิกะที่ heal ได้นิดหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของ Furina ที่ก็เอ่อมาเป็นตัวละครหักเลือดในทีมนะครับคุณก็อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยน Furina มาเป็นโหมด heal บ่อยๆเนาะให้ตัวของยูล่าไม่ตายนะครับผมนะเพราะยังไงปฏิกิริยาที่ยูล่าจะเป็นต้องทำเนี่ยก็มีแค่ในส่วนของ superconduct อยู่แล้วเนาะที่เกิดจากยูล่ากับ Raiden นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้ Furina มากดตัวของ skill ธาตุในโหมดทำ damage ก็ได้นะครับแต่ว่าเออก็คือถ้าเกิดเลือดเราเต็มแล้วก็ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมดทำ damage นะเนาะเพื่อให้ลดเลือดเราลดนะครับจะได้เก็บ stack Furina ได้ง่ายเนาะต่อมาคือในส่วนของ Ayaka ครับ Ayaka เนี่ยเป็นตัวละครที่เอ่อทีมในปัจจุบันเนี่ยพูดตามตรงว่ามีทีมที่ดีที่สุดอยู่ สอง ทีมที่ผมมองเนาะทีมแรกเลยคือในส่วนของทีม Ayaka เฉินเหอ Furina และ Xilonen ครับในกรณีนี้นะเราสามารถเปลี่ยน Xilonen เป็นในส่วนของ Kazuha ได้ในกรณีที่มอนมันอยู่ห่างกันมากเกินไปเนาะเราจะได้เอาตัวของ Kazuha เนี่ยมาแพ็คมอนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอบอสเจออะไรเงี้ยเออ Xilonen ก็เป็นตัวละครที่ buff ได้ง่ายดีนะครับผมนะถัดมาคือ Yoimiya ครับ Yoimiya ทีมที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเป็นในส่วนของทีม Furina เย่หลานและก็ Xilonen ครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นทีมที่ damage แรงมากๆนะครับแล้วก็ damage แรงแบบจากเกือบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Furina เย่หลานหรือ Yoimiya นะครับ damage ของทั้งสามตัวนี่คือแรงแบบสุดๆเลยแล้วมี Xilonen ที่มา buff ให้อีกบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับผมนะสำหรับทีมนี้ และเอลอย <laughs> เอ่อเอลอยนะครับผมนะทีมที่ดีที่สุดของเอลอยเออก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นทีมเมลของเอลอยเนาะโดยในส่วนของทีมนี้เนี่ยปัจจุบันก็จะเป็นในส่วนของทีมเบนเนตเซียงหลิงแล้วก็ Kazuha นะครับที่ทำ damage ออกมาได้ดีมากๆซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็น Kazuha อันนี้ก็คือใส่เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวของ Kazuha เนี่ยสามารถรวบตัวของเม็ดระเบิดเอลอยได้นะครับซึ่งเอลอยเนี่ยจะตีปกติเป็น damage น้ำแข็งได้เม็ดระเบิดของนางเนี่ยจำเป็นต้องโดนมอนให้เกือบครบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอลอยเลยจำเป็นต้องมี Kazuha เนาะเอามารวบนั่นเองนะครับถัดมาคือในส่วนของทีม Raiden กันบ้างนะครับซึ่งพูดตามตรง Raiden มีทีมที่ดีที่สุดหลายทีม มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม Overload ทีม Hyperbloom คือทีมเขาเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าในส่วนของทีมที่ผมมองว่าเป็นทีมสากล แล้วก็ใช้ได้ใน Abyss แทบทุกซีซั่นเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของทีม Nation Raiden ครับอย่างทีม Raiden เบนเนตเซียงหลิงและซิงชิวนั่นเองครับถัดมาคือตัวของอิโตะครับผมที่ว่าอิโตะเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับตั้งแต่ Xilonen เข้าเกมแน่นอนว่าพอพูดอย่างนี้ในทีมก็ต้องมี Xilonen อย่างแน่นอนครับแล้วก็ตามด้วยตัวของ Furina และฟิชสาเหตุที่ต้องเป็น Furina กับฟิชเนี่ยเพราะว่า Furina เนี่ยเราสามารถเอามา buff ได้แบบตึงๆใช่ไหมส่วนฟิชเนี่ยที่เอามาก็คือเพราะว่า Xilonen เนี่ยสามารถ buff ได้หลายปฏิกิริยาพร้อมกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ทีมนี้เนี่ยตัวของ Xilonen ก็จะสามารถ buff damage ธาตุหินธาตุน้ำและก็ธาตุไฟฟ้าได้ทำให้ตัวของทั้งฟิชทั้ง Furina ทั้งอิโตะเนี่ยแรงไปพร้อมๆกันครับถัดมาคือตัวของ Ayato ครับผมนะซึ่งบอกได้เลยว่า Ayato เป็นหนึ่งในตัวที่คุ้นขึ้นหลังจากที่ Xilonen เข้าเกมเนาะเพราะว่าเราสามารถจัดทีมเป็น Kazuha Xilonen และเย่หลานใส่เข้ามาได้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทีมนี้ damage แรงมากๆนะครับแต่ว่า damage น้ำส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากเย่หลานนะแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ตึงมากๆของ Ayato เลยนะครับผมนะถัดมาคือตัวของ Heizou ครับ Heizou เป็นตัวละครที่เล่นได้หลายทีมมากเนาะไม่ว่าจะเล่นทีมเทเซอร์เล่นทีมโมโนลมหรืออาจจะทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่หลังจากที่ไปนั่งหามาหลายๆทีมเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าทีมที่โอเคที่สุดนะครับผมนะผมมองว่าเป็นในส่วนของทีมของเบนเน็ตฟารุซันแล้วก็ในส่วนของ Furina นั่นเองครับแต่ Furina เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเยหลานได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมนั้นหรือว่าแบบ Furina เนี่ยไปอยู่อีกชั้นเนาะเยหลานก็สามารถใช้ในทีมนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะและตัวละครถัดไปนั่นก็คือในส่วนของ Tighnari ครับโดย Tighnari เนี่ยทีมที่ดีที่สุดของเขาก็คือจะเป็นในส่วนของทีม Aggravate เนาะซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของทีม Nahida ยาเอะแล้วก็จงลี่ครับซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นจงลี่เพราะว่าเออจงลี่เป็นตัวละครธาตุหินตัวเดียวที่สามารถลดต้านทานไม้ได้นะครับถ้าเกิด Xilonen มาสามารถลดต้านทานไม้ได้ก็คงจะมาอยู่แทนไปแล้วนะและอีกอย่างก็คือตัวของจงลี่เนี่ยเป็นตัวละครโล่นะครับก็จะทำให้ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่แข็งแรงนั่นเองส่วนตัวถัดไปนั่นก็คือในส่วนของ Cyno เนาะซึ่งในส่วนของ Cyno เนี่ยก็มีทั้งทีม Aggravate ทีม Hyperbloom นะครับแต่ว่าในส่วนของทีมที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยคือในส่วนของทีม Cyno Hyperbloom นั่นเองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของ Nahida เย่หลานและก็ชิโนบุนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณลองเล่นแล้วรู้สึกว่าตัวละครอย่างเย่หลานเนี่ยมันแปะน้ำไม่ทันคุณสามารถเปลี่ยนเป็นซิงชิวได้ด้วยเหมือนกันนะครับถัดไปคือตัวของ Wanderer ครับ Wanderer เนี่ยเป็นตัวละครที่ทีมปัจจุบันเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของทีม Furina ฟารุซันแล้วก็เบนเน็ตนะครับผมนะซึ่งทีมนี้ก็คือครบเครื่องนะครับเรามีทั้งตัว heal ตัว buff ค่อนข้างครบแต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีตัวกันกระเด็นมาให้นะครับผมนะก็ต้องทำใจในจุดนี้เนาะแต่บอกได้เลยว่าทีมนี้ Wanderer แรงมากครับถัดมาคือ Alhaitham ครับจริงๆ Alhaitham ผมชั่งใจอยู่นานมากว่าจะให้ทีม Alhaitham Aggravate หรือตัวของ Hyperbloom เนี่ยมาติดอยู่ในอันดับดีนะครับซึ่งจากที่ลองคำนวณ damage ดูหลายๆทีมแล้วทีมที่ damage ออกมาดีที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของทีม Alhaitham Furina Nahida และชิโนบุนะครับซึ่ง damage เกือบครึ่งเนี่ยมาจากในส่วนของชิโนบุนะครับผมนะเพราะว่าชิโนบุเป็นตัวละครปิดปฏิกิริยา Hyperbloom นั่นเองเนาะเลยทำให้ตัวชิโนบุเนี่ยทำ damage ออกมาได้แรงมากๆนะครับส่วน Alhaitham ในทีมนี้เปรียบเสมือนเป็นแค่ driver ด้วยซ้ำนะแต่ว่า damage ที่ทำออกมาก็ไม่ได้เบานะครับผมนะ Alhaitham ทำ damage ไปโดยรวมในทีมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งถือว่าเยอะเลยนะ ถัดมาคือตัวของแฟน Alhaitham ครับอย่างตัวของคาเวนั่นเองนะคาเวเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยามะเฟืองนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าคาเวเนี่ยเป็นตัวละครที่คนเล่นน้อยมากเนาะซึ่งคาเวเนี่ยทีมที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นในส่วนของทีมคาเวนิลู Furina แล้วก็ไฟซูนั่นเองนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งตัว heal ตัว buff แล้วก็ตัวเล่นกับมะเฟืองสองตัวอย่างคาเวและนิลูนะครับซึ่งเป็นตัวละคร buff มะเฟืองทั้งคู่เลย ก็บอกได้เลยว่าเป็นทีมหนึ่งที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าคุณอาจจะแปะน้ำยากนิดนึงเพราะว่านิลูกับ Furina ไม่ได้แปะน้ำเก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแหละ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวละครอย่างลินนีครับซึ่งลินนีเนี่ยปัจจุบันทีมที่ผมมองว่าดีที่สุดก็ยังเป็นทีมโมโนไฟอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะครับก็คือปัจจุบันนี้จะเป็นทีมลินนีเบนเนต Xilonen และ Kazuha ครับซึ่งบอกได้เลยว่าทีมนี้ตึงมากๆเพราะว่า Xilonen กับ Kazuha และเบนเนตก็คือตัว buff top tier ทั้งสามตัวเลยครับเฟรมิเนตครับเฟรมิเนตเนี่ยเป็นตัวละครที่ <laughs> เข้ามาก็กากแล้วนะผมนะแต่ว่าเออเราก็ยังสามารถทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถเฉิดฉายใน Abyss ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องเอา main ดี พี เอส บางตัวมาใส่เป็น sub ดี พี เอส ในทีมนี้ครับอย่างในส่วนของ Navia นั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยทีมเฟมิเนต Navia Xilonen และเฉินเหอครับซึ่งเฉินเหอเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยให้ตัวของเฟมิเนตเนี่ยทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับส่วน Xilonen เนี่ยก็จะทำให้ตัวของทั้ง Navia และก็เฟมิเนตเนี่ยแรงขึ้นไปด้วยนะครับก็จะทำให้ทีมนี้เนี่ยเหมือนมี main ดี พี เอส สองตัวในทีมนั่นเอง ดังนั้นจะบอกว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของเฟมิเนตก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของ Navia นั่นเองนะถัดมาคือในส่วนของ Neuvillette ครับแหมหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าทีมของ Neuvillette เนี่ยก็ต้องมีในส่วนของ Furina ติดมาด้วยนะครับซึ่งอีก สองตัวเนี่ยก็เป็นตัว buff ตัวตึงอีกเช่นเคยครับอย่าง Xilonen และ Kazuha ครับบอกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามีตัว buff top tier ทั้งหมด สาม ตัวแถม Neuvillette เนี่ยเป็นตัวละครที่ heal ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเนาะอ่าติดปัญหานิดนึงคือทีมนี้เนี่ยมันไม่มีโล่นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเปิด ซี หนึ่ง Xilonen ซึ่งปัจจุบันรู้สึกว่า ซี หนึ่ง Xilonen จะยัง bug อยู่นะครับ เวลา Neuvillette ชาร์จตี ถ้าจำไม่ผิดยังติดกระเด็นได้บ้างนะ ดังนั้นเนี่ยทางที่ดีก็น่าจะต้องเปิด ซี หนึ่ง Neuvillette นะครับผมนะ ทีมนี้จะได้ buff อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าปกติเนี่ย Neuvillette ก็ควรจะต้องทำปฏิกิริยาให้หลากหลายนะครับ คือการใส่ Furina มาในช่วงของ ซี ศูนย์ Neuvillette เนี่ยมันไม่ได้ buff damage ได้ดีที่สุดนะครับผมนะ ในจุดที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็น Neuvillette ซี หนึ่ง เนาะ เพราะงั้นก็ควรเปิดครับ เพราะว่า Neuvillette ซี หนึ่ง กันกระเด็นได้ด้วยนะ และถัดไปนั่นก็คือในส่วนของไรซ์ลี่ครับไรซ์ลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ปัจจุบันยังต้องเล่นทีมละลายกันอยู่เนาะ ยังไม่มีทีมไหนที่มองว่าดีกว่านี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือในส่วนของทีมเบนเนตเซียงหลิงและ Xilonen ครับ บอกได้เลยว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่ดีมากๆ ถัดมาคือในส่วนของ Navia กันบ้างครับ Navia เป็นตัวละครที่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ Xilonen เข้ามาเขาแรงขึ้นแบบยกระดับ tier กันเลยทีเดียวเนาะ ซึ่งทีมของ Navia เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของ Xilonen เบนเนตแล้วก็ Furina นะครับ ซึ่งตัว buff แบบ top meta สาม ตัวอีกแล้วนะครับ ซึ่ง Furina เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวแปะธาตุให้กับ Navia นะครับทำให้ทำตกผลึกได้เยอะๆนั่นเอง ตัวต่อไปก็คือในส่วนของกาหมิงครับ ซึ่งกาหมิงก็คือทีมคล้ายๆกับในส่วนของ Diluc เลยครับ เพราะว่าเป็นตัวละครเล่นทุ่มลงโจมตีเหมือนกันเนาะ ประกอบไปด้วยในส่วนของกาหมิง เซียนหยุน Furina และก็เบนเน็ตครับ และถัดมาคือในส่วนของ Arlecchino ซึ่งประกอบไปด้วยทีมเย่หลานเบนเน็ต Xilonen นั่นเอง ซึ่งในช่องของ Xilonen เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Kazuha เนาะ แต่ว่าเออ Kazuha เนี่ยมันก็จะแปะวอลเปเปอร์ไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเย่หลานแปะธาตุไม่ทันนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทางที่ดีก็คือควรจะเป็น Xilonen ในทีมนี้นะครับผม และถัดไปครับตัวละครโลกลืมอย่างเซทอสครับบอกได้เลยว่าเซทอสเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสี่ดาวที่แรงที่สุดในเกมนะ แต่ว่าคนเล่นกันน้อยมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ขอป้ายยาด้วยคลิปพื้นหลังเลยเนาะว่าทีมนี้เนี่ยมันตึงขนาดไหนนะครับ อย่างในส่วนของทีมเซทอส Xilonen Nahida และในส่วนของฟิชครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า damage เซทอสทีมนี้แรงมากๆจริงๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณมี Xilonen ซี สอง เนี่ยตัวของเซทอสเนี่ยสามารถยิงดอกละแสนกว่าได้เลยนะครับผมนะ บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำ damage ได้แรงมากๆในตัวละครธาตุไฟฟ้าครับ ต่อมาคือในส่วนของคอรีนครับผมนะตัวละครที่ทำให้เซทอสไม่มีที่ยืนในสังคมครับ นี่คือตัวละครที่พูดตามตรงว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าที่มีทีมเยอะมากๆตัวหนึ่งเนาะไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นชาร์จไฟฟ้าเล่น overload เล่น Hyperbloom หรือว่าจะเล่นในส่วนของ Aggravate ตัวของคอรีนก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ซึ่งทีมที่ผมเชียร์ที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของทีม Aggravate ที่ประกอบไปด้วย Nahida Xilonen และฟิชครับ เนื่องจากเรามี Nahida ที่แจกชำนาญธาตุได้ และเราก็มี Xilonen ที่ buff โบนัสธาตุได้นั่นเองเนาะแล้วก็ลดต้านทานธาตุได้ด้วยนะครับ ส่วนฟิชก็มาช่วยทำ damage นั่นเองนะ ตัวถัดมาก็คือในส่วนของ Mualani นะครับผมนะซึ่งทีมที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยที่คิดว่าโอเคที่สุดเลยก็คือจะเป็นในส่วนของทีม Mualani Xilonen ซูโครสแล้วก็ในส่วนของเซียงหลิงนะครับเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเรามีซูโครสกับเซียงหลิงที่ช่วยกับแปะไฟได้เนาะแล้วก็ในส่วนของ Xilonen เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ buff โบนัสธาตุแล้วก็ลดต้านทานธาตุให้นั่นเองนะครับซูโครสนอกจากจะรวบได้แปะไฟได้แล้วเนี่ยยังมีความสามารถในการแจกชำนาญธาตุให้กับ Mualani ได้ด้วยก็เลยเป็นตัวละครที่ตึงมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับใส่ Nahida เนี่ย Nahida จะเป็นตัวละครที่รบกวนปฏิกิริยาธาตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ซูโคสแทน Nahida ก็เลยจะดีกว่านั่นเองนะ ถัดไปคือตัวของคินิชครับ คินิชเนี่ยเป็นตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้แล้วเนาะ เพราะว่าคินิชเนี่ยเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ตัวล่าสุดของเกมนะครับผมนะจนกว่าตัวของชาสกาจะมา โดยทีมของคินิชเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนาะจะประกอบไปด้วยตัวของเบเนตเซียงหลิงและก็เอมิลี่ ซึ่งทีมนี้เนี่ยจะมีการสั่นพ้องไม้และก็สั่นพ้องไฟนะครับแถมเซียงหลิงในทีมนี้เนี่ยก็ยังมีแบตเตอรี่แล้วก็เป็นตัว buff อย่างเบเนตด้วยนะครับก็จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยแรงไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซียงหลิงเอมิลี่หรือคินิชนะครับทั้ง สาม ตัวนี้จะทำ damage ออกมาได้ดีมากๆแต่โอเคเซียงหลิงอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตี้ระเหยของเขานะครับแต่ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรวมทีมที่ดีที่สุดของ On Field ดี พี เอส ทุกตัวในเกมนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากๆนะครับ แค่อัดคลิปก็ยาวไปชั่วโมงแล้วนะครับผมนะ แถมยังรวบรวมข้อมูลเป็นวันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอความกรุณานะ ช่วยกันกดไลค์กด sub กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดใครใจดีกด Super Thanks หรือว่ากดในส่วนของสมัครสมาชิกมา ก็ช่วยหายเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม